ใครมาวะ
อ่าของที่สั่งมาถึงแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ มองอะไรนักหนาโรคจิตหรือเปล่า ถ้าคุณทำอย่างนี้อีกนะ ฉันจะโทรไป complain และฉันจะเอาเรื่องคุณที่ถึงที่สุดเลย
เอ่ออย่าอย่านะครับ
ไม่ต้องพูดอะไรค่ะกลับ
ผมขอโทษจริงๆครับอย่าอย่าครับ
กลับเลยค่ะ ของที่แกสั่งให้ฉันมาถึงแล้วนะ แต่คนส่งของอ่ะเป็นโรคจิตซะงั้นโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
จริงป่ะเนี่ย เดี๋ยวคราวหน้าฉันจะเป็นคนไปส่งของเองถึงที่เลย
ดีเลย ฉันอยากเจอแกจะแย่อยู่แล้ว
อิงคุยกับใครอยู่อ่ะอารมณ์ดีเชียว
คุยกับพี่ที่รู้จักทางออนไลน์อ่ะ พี่เขาน่ารักมากเลยนะ ชอบเล่นมุกตลกด้วย แล้วก็คุยสนุกมากเลยแชมป์
อุ้ยนี่เขาชอบขอรูปเซลฟี่ของอิงด้วยเหรอ
อืม พี่เขาเป็นนักวาดการ์ตูนอ่ะ เขาก็เลยขอรูปไปเพราะว่าอยากจะเอาไปเป็นต้นแบบ character ของตัวการ์ตูนนั้นๆ ก็เลยส่งให้ไม่มีอะไรหรอก
อิงเราว่าแกอย่าเชื่อใจใครง่ายๆเลยบางทีคนในโลกอินเทอร์เน็ตอ่ะมันอาจจะไม่เหมือนกับที่แกคิดก็ได้นะ
อืมแต่ไม่เป็นไรหรอกมั้งแชมป์เขาเป็นผู้หญิงอ่ะ ก็ปลอดภัยหรอกมั้งเขาคงไม่ทำอะไรอิงหรอก
แอร์ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าอีกสองชั่วโมงถึงจะใช้งานได้ เอ้ย
ฉันว่าแล้วทำไมเสียงคุ้นๆน่ะไอ้โรคจิต แกมาแอบเอากล้องติดในแอร์บ้านฉันหรือเปล่าอ่ะ
เปล่านะครับ
นี่แกยังไม่ยอมรับอีกเหรอ ยังคิดจะหนีอีกเหรอ แชมป์แชมป์มาช่วยอิงหน่อยดิ ไอ้โรคจิตนี่มันมาติดกล้องในแอร์ห้องอิงอะแชมป์
มีอะไรเหรออิง
เออคือ คือผมไม่ได้ทำจริงๆนะครับผมไม่ใช่โรคจิตครับ
เออเดี๋ยวก่อนนะอิงเราโทรหาบริษัทเช็คแอร์ก่อนดีไหม
ใช่ใช่ครับคุณลองโทรได้เลยครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
เอ่อ อักษรครับ อักษรเจริญกิจ
สวัสดีครับบริษัทซ่อมแอร์หรือเปล่าครับ ไม่ทราบว่ามีพนักงานชื่ออักษร นามสกุลอะไร
เจริญกิจครับ
อักษรเจริญกิจอะครับทำงานอยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ
อ๋อมีค่ะเขาเพิ่งมาใหม่ได้ไม่กี่วันเองตอนนี้ออกไปทำงานอยู่ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
ผมบอกเลยว่าผมไม่ใช่โรคจิต
อิงคุณต้องแก้นิสัยขี้สงสัยของคุณบ้างนะมันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอะ
แชมป์แกว่าฉันเหรอ
ผมเตือนคุณต่างหาก เอ้าแล้วนี่จะไปไหนอ่ะ
พี่ที่เราคุยด้วยบ่อยๆอ่ะเขารู้เรื่องวันนี้ แล้วเขาก็จะพาเราไปกินข้าวด้วย เผื่ออารมณ์เราจะดีขึ้น
เฮ้ยนี่มัน ฮัลโหลครับคุณตำรวจหรือเปล่าครับ
พี่อยู่ไหนแล้วคะ หนูใกล้ถึงที่ที่เรานัดกันแล้วนะคะ
พี่ก็ใกล้ถึงแล้วเหมือนกันจ้า
แกจะทำอะไรอ่ะ ออกไปไกลๆฉันเลยนะ
อิงคุยกับพี่ทุกวัน อิงจำพี่ไม่ได้เหรอ
พี่ไม่ได้เป็นผู้หญิงเหรอ
เดี๋ยวก็รู้ ว่าพี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
บอกแล้วใช่ไหมให้ระวัง คนเราจะพิมพ์หรือตกแต่งอะไรก็ได้ในโลกออนไลน์ เธอก็อย่ามัวเชื่อแต่สิ่งที่เห็นในหน้าจอจนกว่าจะได้เห็นความจริง
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ